สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเฟสเฟ่ฟูฟี
เฟนเฟ่โปฟี
ผมโปลี่ครับ
ดิฉันป่ายปีค่ะ วันนี้จะมาทำอะไรคะโปลี
วันนี้นะฮะเราจะมา ติดตามน้องๆมปลายเกี่ยวกับการวางแผนการศึกษาต่อในรั้วของมหาวิทยาลัย
ว้าว งั้นเราไปติดตามน้องๆกันเลยไหมคะ
ไปกันเลยดีกว่าฮะ
ไปกันเลยค่ะ เจอแล้วเหยื่อรายแรก ชื่ออะไรคะ
ชื่อบูบูค่ะ
อยู่มอะไรแล้วคะ
อยู่ม หก ค่ะ
อยู่ม หก แล้วจบแล้วจะไปเรียนต่อคณะอะไรคะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะพี่ตอนนี้กำลังคิดคิดอยู่ แต่ว่าพ่อแม่ก็มีเงินไปส่งไปเรียนต่างประเทศนะคะ แต่ว่าประเด็นคือหนูยังคิดไม่ออกเลยค่ะว่าหนูจะเรียนคณะอะไรดี
อืม
อ่าน้องชาย
ครับครับครับแป๊บนึงนะพี่แป๊บนึง
โอ้โทษทีโทษทีโทษที
โอ้ตกใจหมดเลยว่าไงพี่ว่าไงว่าไง
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ผมชื่อบิลลี่ครับ
ชื่อวิลลี่เหรอเราอยู่มอะไรแล้ว
ครับผม ม หกแล้วครับจะจบแล้ว
อ๋อ มหกแล้ว ปีหน้าอยากเรียนอะไร
ผมผมว่าผมอยากเข้านิติอ่ะพี่พ่อผมเป็นอัยการผมอยากเป็นเหมือนพ่อครับผม
อุ้ยดีดีดี
แต่ว่าตอนเนี้ยผมคือผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะเข้าที่ไหนดีแล้วก็มีช่องทางสอบยังไงบ้างครับพี่
อ๋อ
ครับครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อเอเอครับ
อันนี้ครับ
ชื่อชินจังครับ
เอเออยู่มอะไรแล้วคะ
อยู่ม สี่ ครับ
น้องชินจังครับ
มห้าครับ
จบม หก น้องเออยากเรียนต่อคณะอะไรคะ
อ๋อที่บ้านเปิดอู่ครับ ก็อยากสานต่อกิจการของพ่อก็เลยไปเรียนทันตแพทย์นะครับ
น้องชินจังอะครับ
ก็พอดีที่บ้านแม่เปิดร้านขายของชำครับ
แม่จะให้เรียนบัญชีใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเรียนวิศวะ
เฮ้ย เฮ้ย
พี่ก็ตลกกันใหญ่เลยผมเพิ่งมสี่มห้าอยู่ผมว่าจะไปหาค่ายอะไรต่างๆเข้าอ่ะเพื่อหาประสบการณ์แล้วก็จะได้ รู้ว่าคณะ ที่เราอยากเข้าอ่ะคณะอะไรครับ
I just don't love you no more.
มึง กูอ่านหนังสือมาตั้งแต่ต้นเทอมแล้วเนี่ยจบม หก อยู่แล้วกูยังไม่รู้เลยว่ากูอยากเป็นอะไร
โอ้ยกูเนี่ยอยากเป็นอัยการเว้ยแต่กูยังไม่รู้เลยว่ากูเนี่ยอยากเป็นอัยการจริงๆหรือเปล่า
มึงจะบ้าเหรอมึงอยากเป็นอัยการแต่มึงไม่รู้ว่ามึงอยากเป็นอัยการหรือเปล่า
คิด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 
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรกันคะ
แบนเนอร์ค่ะ
ชื่อแงคอกครับ
อยู่มอะไรกันแล้วคะ
ตอนนี้อยู่ม หก ค่ะ
ม หก ครับ
อยู่ม หก กันแล้ว จบแล้วอยากเรียนต่อคณะอะไรกันคะ
เอาจริงๆนะพี่หนูยังไม่รู้เลยอ่ะ
ยังไม่รู้
อืมใช่อ่านมาตั้งนานแล้วยังไม่รู้เลยว่าจะเรียนอะไรดี
แล้วน้องแบงคอกล่ะ
โอ้พี่หนูว่าอยากเป็นอัยการพี่แต่หนูไม่รู้เลยหนูอยากเป็นอัยการจริงๆหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องคำเอื้อเจ้า
น้องขำเอ้ย น้องขำเอ้ยอยู่มอะไรล่ะคะ
ม หก เจ้า
ม หก แล้วว่าจบแล้วอยากเรียนต่อคณะอะไร
คณะนิติศาสตร์ โดยเฉพาะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปางเจ้า
ว้าว สุดยอดเลยนะคะ
แต่ บ้านน้องอยากจนมามีสตางค์พ่อแม่มึงจะส่งไปเรียนได้กับเจ้า
โอลี่เมื่อกี้อ่ะเราก็ไปสอบถามน้องมปลายกันแล้ว ซึ่งแต่ละคนอ่ะก็มีคำตอบที่แตกต่างกันไปเนาะ
ใช่ฮะแต่ละคนเนี่ยมีปัญหาที่ยังไม่เข้าใจยังสงสัยอยู่ แต่เราต้องทำยังไงกันดีนะ
แน่นอนว่าทุกปัญหาต้องมีทางออกอยู่แล้วล่ะ
ใช่ฮะแต่ว่าทางออกที่ว่าเนี่ยมันทำยังไงอ่ะ
นั่นสิ
ครับสำหรับน้องๆที่มีข้อสงสัยคล้ายๆเพื่อนๆเมื่อสักครู่นี้นะครับสามารถหาคำตอบได้ที่นี่เลยครับ
พบกันได้ที่ค่าย Precamp ครั้งที่ หก Law Theater
เปิดประตูสู่นิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปาง
ค่ายนี้เป็นค่ายที่จะทำให้น้องๆได้มาสัมผัสกับคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ลำปาง
เพียงแค่น้องๆกำลังศึกษาอยู่ในชั้นมปลาย
และอยู่โรงเรียนในเขต สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ
ค่ายของเราจัดด้วยกัน สาม วัน คือวันที่
ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสอง
เดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จ้า
สามารถดาวน์โหลดใบสมัคร
และสอบถามรายละเอียดได้ที่
เว็บไซต์ที่ปรากฏด้านล่างนี้นะครับ
แล้วพบกันค่าย Precamp ครั้งที่หก
Law Theater
Driving down this road again, gotta make a few decisions. Don't want you to feel this hurt again.